ข้าวเช้านำกันเด้อจ้าทุกคน ไข่เจียว ผัดกะเพราไข่ดาว ผัดกะเพรา ไข่เจียว ไข่เจียวใส่ยอดตำลึงนะ เมื่อเช้าไปเดินออกกำลังกายก็เลยเก็บมานำทุกคน <laughs> ไข่เจียวกินกับผัดกะเพรา แซ่บๆ นำกันทุกคน ได้หยังกิน พี่มาได้กินนี่เด้อ ผัดกะเพราแล้วก็ มาเด้อ ไผทันมีกับข้าวมากินนำกันนะ ไข่เจียวใส่ผักตำลึง เก็บมาเมื่อเช้านี้ แล้วก็ผัดกะเพรา ตบท้ายด้วยของหวานต้มถั่วเขียว